ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Link Joker นะครับผมเป็นสาย Dark Zodiac เนาะครั้งที่แล้วเป็น
อ่าฮะ
Imaginary
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อ่า Genesis สายป้าอีก Ceo Yggdrasil นั่นเองนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งจั่วนะครับ เราตัดกันไปเรียบร้อยแล้วจั่ว เปลี่ยนสองครับ เปลี่ยนเท่าไหร่
เป็นสอง
เท่ากัน เฮ้ย ก๊อปปี้กันนี่หว่า พี่บอกเปลี่ยนก่อนนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
โอเค
ใจจริงอยากเปลี่ยนแค่หนึ่งด้วย
จึบจึบจึบโอเค อ่ะ จั่วคืนสองครับ หนึ่ง
สภาพไม่ต่างกัน
สอง ได้อยู่ มา โอเค เริ่มเลย
เชิญจั่ว
ลิงก์นี่ถือเป็น deck หนึ่งที่กิน dam ค่อนข้างเยอะเนาะ รอบเนี้ย
ผ่านเลยครับ
เนาะ
ใช่ใช่
เข้า turn จั่ว แล้วตัวไหน dam ก็ยังไม่มา
อยากได้โซบะสองไงเต็มสองมากกว่าเข้าเลย
ตี ห้าพันจั่ว
พันจั่วครับเทิร์นจั่ว
ใบแล้ว Dark Zodiac หนึ่งตัว โฟตอน
เก้าพันเลย
เก้าพัน van ห้าพันครับ ชาร์จหนึ่ง
โลด้วยสิบสี่บรรกา
เข้าครับ
เช็คไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ แองเจลิกาแฟน ดอครับผม ไลท์ นอน ตีสิบสี่
ได้หนึ่ง
เข้าครับจั่ว
โอ้ยเอาด้วยฮะเริ่มจั่ว
อ่ะฮะ
สองใบ
ยังไงมามา
ไป
ไลท์กันเนส
เก้าพันบรรกา
ห้าพันแวนชาร์จหนึ่ง
สิบแปดบรรกา
สิบแปดวินเต็ดบอลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองหมื่น
สองหมื่น
เก้ามิด
พันเลยครับ
สแตนครับ ดอกไลท์แองเจริกาเดี๋ยวเขาจะโซบาร์ออกแน่นอน อืม ตีข้างครับ สิบหกไม่ต้องชาร์จถ้าตีข้าง
ข้าง
อือฮึ
เพอร์เฟกต์
พีจีเนาะ
ครับผม
หนึ่ง สอง จบเทิร์นครับ
เจ็ด
ยืนนี่แหละ เป็นเทพธิดายืนคนเดียวได้
ขนาดคอนเซ็ปต์ สิบแปดแวนการ์ด
เข้า
พาวข้างที
โอเค damage check พาวแวนฮิว
สองพันหนึ่งแวนการ์ด
นั่นสองหมื่นหนึ่งขอหมื่นเนาะ
ครับผม
อืม
ผ่านเลยครับ
stand ครับ ดอ ตืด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  คอเขาหนึ่ง van บวกห้าพัน สองหมื่นสอง van charge หนึ่งฮิตจั่ว
โนกะ
เช็คหนึ่งชี้พลัง van
พาแวนฮิว
อือฮึ เล่นกันอยู่แค่นี้เนาะ
สาม
skill โซสาม ตัวหนึ่ง จบ
เออ ซื้อจริง
อืม
นี่แหละครับ
อือฮึ โฟตอน เดี๋ยวโฟตอนก็ไปคู่กับบาโจ๊กเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันคงไม่ reprint แล้วแหละนะ อีกอันต้องหาจากทีดีอย่างเดียวแล้วสำหรับโฟตอน
จะเป็นของญี่ปุ่นที่เปิดซองสุ่มอ่ะหาจากซองได้
ไม่ไม่ได้ไม่มี
อืม
ไม่มีเหมือนกัน เป็น แอล อาร์ อย่างเดียว โฟตอนเป็น แอล อาร์ อย่างเดียว
เออเนาะเป็นแล้ว
ใช่
ให้เกิดความศรัทธาและหายาก
โอ้โห กระจุยตรงนั้นอีก
อีกสองใบอีกสองใบ
โอเค ถึงขั้นกระจุย
นี่ด้วย มันเหลือ พี จี ใบเดียว
เออ ขั้นกระจุยกระจายกันเลย โอเค มา
ถึงก็แตกกันเลยทีเดียว
ว่าไงมา
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ
เข้า
สองเจ็ด
เข้าเลย
เอาข้างจั่ว ข้างไม่มีอะไร
ห้าพันแวนฟิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้สองหมื่นหนึ่งสองหมื่น
อ่ะ ให้เปิดไป
ห้า
อือฮึ
เรียงใต้กองนี่หว่า
ใช่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ครับผม
เรียงไว้ สแตนครับ ต่อ หมื่นหนึ่งแวน ชาร์จหนึ่งหมื่นได้หมื่นสอง
ส่งได้
ออแวน สแตนไม่ได้ใช่ไหม ไม่เข้า อันล็อก
สแกนได้ ล็อก ดีเหรอ
ตัวโอเมก้า โอเมก้าโคโลนีไม่ใช่
ดูข้างหน้า เฮ้ยลงไว้ก่อนดีกว่า สองเจ็ด
เข้า
เอาข้าง
สองหมื่น
จั่ว ข้าง คีแวนพลังข้าง
ห้าพันแวน
สองหมื่นแวนของห้าพัน สองหมื่นหนึ่งแวนของหมื่น ผ่านเลยครับ
สอง เบรกไลท์ โซสามครับ บวกห้าพันก่อนนะ
ครับ
จวดสอง เจียนเจียน อืม สอง สาม สี่ แป๊บหนึ่งนอนหนึ่ง สอง สาม นับก่อนนับต้องนับเมดก่อนไง
เฮ้ยมือมีเยอะอะนับดีๆเดี๋ยวอยู่บนมือนี่ยุ่งนะครับผม
เหลือเคเคเหลือเหลือเหลือ นี่ไง
อือฮึ นอนนอนน้อย
นอนน้อยช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอน
ถามจริงที่เด็กเจเนซิสหรืออะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
น้อยน้อย
เอ้ามันก็อย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ยุคมิโนวาแล้ว ลงชาร์จสามหนึ่ง สองสาม ชาร์จอ่าเก็บดอกเข้าโซสามใบ
ฮะ ผมไม่ถึง
มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเด็กนี้จริงๆตอนนี้ หนึ่งสองสามสี่ อืม
ตัวเริ่มใช่ไหม
ไม่มันชาร์จจากเด็ก
ไม่ใช่จากเด็ก
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่มันชาร์จจากเด็กไง
คือยังไม่อยากใช้ใช่ไหมเพราะว่าชาร์จจากเด็กได้แหละ
หนึ่ง สาม ตอนนี้แวนบวกไปหมื่นห้าก่อนนะ skill break ด้วย
อ่ะฮะ ใส่โซบะอีกก็จะบวกอีกหมื่นห้าบวกไปสามหมื่นถ้วน สามหมื่นถ้วน
อ่ะ ปวดเลยโซหกหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่นะหกใบ
ครับ
บวกอีกหมื่นห้าบวกสามหมื่นอันนี้ อันนี้สองหมื่นสองหมื่นเก้าห้าหมื่นเก้าแวน
โนกะสองที
อืม หนึ่ง ยีพลังข้าง
เข้าแวน เข้าแวนอยู่ไม่ได้
ดูไม่ได้ อ่ะแวนขออีกห้าพัน สองหมื่น หนึ่ง
ขอห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จ
อือฮึ
ห้าบอ
อืม
อะไรอะไร
แล้วโซเดีย
ซิกโนกะ
อือฮึ จึบ จึบ
มีคู่
อือฮึ
ล็อกสองใบเป็นโอเมก้า
เอ่อความก่อนดิความโอเมก้าก่อนดิ
ความแล้ว
เองยังไม่อ๋อความละ
ใบหนึ่ง ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม สิบห้าวันกา
ห้าสิบห้าเองเหรอ
ใช่
ห้าพัน ชาร์จหนึ่ง
สองหมื่นห้าพันกา เข้าข้าง
สองหนึ่ง
สองหนึ่งวันกา
หมื่นห้าเนาะ
ครับผม
หมื่น ห้า
ผ่านเลยครับ
สแตน รอ บวกให้แวน
ครับ สามพัน
สามพันตอนนี้แวนเป็นสองหก
โซสามใบ
อืม เจ็ด หนึ่งสอง สาม โอเค อ่ะตีโซหก
อ่าฮะ
บวก บวกหมื่นห้าอันนี้สองหก
ทำไมบวกหมื่นห้าอ๋อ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 
สามตัวสามตัว สองหกใช่ไหมเป็นสามหก
สามเก้า
ไม่ไม่บวกหมื่นห้าสองอันนี้สองหกไงบวกสามพันไป
อืม
ก็เป็น สามหก แป๊บนึงนะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งเออ อืม
สองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่ง
อืม
สี่หมื่นหนึ่ง
อืม
เท่ากัน ไหมอันนี้ส่งได้
อืม
แป๊บนึงนะ หยิบ
ชี้พลัง อ๋อ แวนหมื่นสี่ร้อยห้าพัน
ห้าพัน
โอเค อ่ากลับเป็นล็อกธรรมดา
ครับผม สแตน
อืม
เอ้ยเดี๋ยว ความหนึ่งหน้าหลังอย่างละตัว
อือฮึ
เอ้ยเดี๋ยวยัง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 ไลฟ์เฟสก่อน เจ็ดหนึ่ง
เอาไปไออ่ะ
ไลฟ์ แล้วก็ความหน้าหลังอย่างละตัว ขอ
แล้วก็ไล่เป็นโอเมก้ากาลิออส
ซิกเมท มันจะใส่มา
ถ้าใส่อ่ะ
อุ้ยไลฟ์แล้ว เออเดี๋ยวใช่เดี๋ยวค่อยความหนึ่งสองสามสี่
อือฮึ
ชี้หมดเลยสี่ใบ เอ้ยอันนี้ผมพูดมานี่ว่า
อ๋อ
อยากได้ชี้หมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อยากได้ชี้หมดเลยอ่ะหนึ่ง หนึ่งเองหนึ่งเองเอาลงไปลูก
ถ้าไม่เจอนะกรี๊ดเลยนะ ที่ทำมาทั้งหมดที่จบกัน
มีโถ ทุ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  โอเมก้า
อือฮะ
ฟัง เปลี่ยนไปสภาพโอเมก้า มือเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาแล้วเอาไว้กัน สามหมื่นมันกับ
สามหมื่น พีจีพีจี
เปิดเช็ค second check แม่เจ้าเอ้ย
อือฮึ
ก็ห้าพัน สามหมื่นพันครับอ๋อไม่นี่หว่า
เอาปวนกันสดๆอย่างเงี้ยอ่ะสองสาม
พี่จี เดี๋ยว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 เออ
น้อย
มือเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองหนึ่งไม่ถึงมือพี่จี สแตน อันดับ ไลท์ ซิกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
อืม
ดอสองเมตรหนึ่งแล้วก็
อืม
ตัวโปรตัส ความหนึ่งโอเมก้ากับขยะ
มันน่าจะมีเครื่องหมุนเนาะเริ่มขี้เกียจหมุนแล้วนะ หมุนไปหมุนมา
เอ๊ะ พี่ก็ต้องเข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูน
ไม่ใช่แล้ว
แวนการ์ด
เท่าไหร่
อ่าสามหมื่น
หนึ่ง สามหมื่นใช่ป่ะ
ใช่
ตอนนี้เป็น
ได้หนึ่ง
อืมได้เดียวพอ
เช็ค เช็คคีพาแวนว้า
เออ ตายตายตายฮิวไหมไม่ฮิวไม่ฮิวชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายแบบนี้แล้ว
<laughs> นี่ไงฮิว
โอ้ยดิกเกอร์เขาเหลือสี่ใบพอดีเลย
เออก็จบแล้วการต่อสู้ระหว่าง Genesis กับ Link เนาะ
ครับ
ก็ Link ก็ต้นเกมก็ทำอะไรไม่ได้ยาวๆเหมือนกันแต่ Genesis ก็จริงๆต้นเกม Genesis มันเป็นข้อดีมันเป็นข้อดีที่ทำให้ Genesis กักของนะผมแต่ผมใส่ผสมกับ Angelica มันเลยดึงเชงไปนิดนึง
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันดึงเชงเพราะ break ride ไปนิดนึงนะครับ
ใช่ ดังนั้นลิงก็เลยต้องรอครับผมรอรอรอนิดนึง
ใช่ ลิงบอกแล้วครับภาคภาคเนี้ยลิงมันไม่ได้มีท่าปิดเป็นตายตัวหรอกมันล็อกเรื่อยๆแค่นั้นเอง
อ่า
นะครับลิงมันก็
ก็เหมือนอย่างที่เห็นนะผมว่าสาม turn โอเมก้าล็อกได้ก็
แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกรอบป่ะ
ก็ ใช่
มันเรียกมันมัน
มันมันก็ยากนะเพราะว่ามันต้อง regen ตลอดเวลา
ใช่มันต้องแต่ถมหลุมให้ได้ตลอดเวลาจริงๆถ้าใส่ควินวอลไปสองก็ได้แต่ว่ามันเปลือง dam กันอย่างที่บอกไว้กลาง
โอ้ไม่มีแดมความเลย
กลางกลางที่เราเล่นกันก็คือมันไม่มี dam คว่ำนะครับเป็นข้อเสียเดี๋ยวอนาคตก็มีสายบาโจกับ
ใช่
ดีลิเตอร์ที่เรา
ดีลิเตอร์
spoil ไปแล้วออกมาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับผมก็โอเคยังไง
ผมนี่ตัวสั่นเลยครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับผมตรงนี้เลยแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel ผมจะมีคลิป Battle ดีอย่างนี้ไม่ได้ดูแน่นอนแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปอ่า Battle ครั้งต่อๆไปเนาะคลิปอื่นๆด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับ